มาดูอีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมฮะเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความเห็นให้ปรับเปลี่ยนเป็นการสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวข้าวนะครับท่านผู้ชมในอัตราช่วยเหลือไร่ละ 500 บาทไม่เกิน 20 ไร่เป็นจำนวนเงินทั้งหมด 27,000 กว่าล้านบาทนะครับ เสนอนบค.พิจารณาให้ความเห็นชอบล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมมานะครับว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยได้รับข้อเรียกร้องจากเกษตรกรจำนวนมากนะฮะให้พิจารณาถึงเรื่องดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเกษตรกรรายย่อยของไทยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีที่ดินไม่เกิน10ไร่ เงินช่วยเหลืออาจจะไม่พอนะฮะทำให้นำมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งซึ่งได้ข้อสรุปนะครับว่าในการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.เนี่ยจะเสนอการช่วยเหลือชาวนาในโครงการช่วยสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวข้าวเป็น 1,000 บาทต่อไร่ครัวเรือนละไม่เกิน10ไร่นะครับเพราะว่าหากช่วยเหลือ 1,000 บาทต่อไร่ตามเดิมเนี่ยเกษตรกรรายย่อยที่มีที่นาเพียง5ไร่ ก็ยังจะได้เงินช่วยเหลือ 5,000 บาทต่อครัวเรือนแต่ว่าถ้าปรับมาเหลือ500 บาทต่อไร่เนี่ยการช่วยเหลือจะได้เพียงแค่ 2,500 บาทต่อครัวเรือนซึ่งจำนวนเงินตรงนั้นเนี่ยก็คาดว่าจะไม่เพียงพอต่อความช่วยเหลือนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมการช่วยเหลือชาวนาในโครงการเนี่ยก็ช่วยสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวข้าวเป็น 1,000 บาทต่อไร่จะใช้งบประมาณ 38,000 กว่าล้านบาทก็มากกว่าที่กรอบวงเงินเดิมนะฮะอยู่ที่ 29,900 กว่าล้านบาทซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็จะต้องขอความเห็นชอบจากนบข.อีกครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับว่าข้อสรุปนั้นจะเป็นอย่างไรครับ